สวัสดีค่ะ สวัสดีมุมหนึ่งจากไซปรัสนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปงานปาร์ตี้ของเพื่อนที่ปาฟอสนะคะ แวะมารับเพื่อนสาวอยู่ค่ะตอนนี้ อยู่ที่บ้านเพื่อนสาวนะคะ ต้นมะละกอนางดกมากเลย มาแวะบ้านคุณนายนะคะ นี่ต้นมะละกอที่บ้านคุณเธอ ต้นเดียวนะเนี่ย แต่ว่ากิ่งก้านสาขา ดกขนาดนี้ก็มันโตไม่ทันคนจะกิน โตไม่ทันคนกินนะคะเนี่ย
กระเป๋าเธออยู่ไหนอะ
อยู่นู่นไง
มาถ่ายด้านไหนเนี่ย
ด้านนั้นแหละ <laughs> เต็มจอเลยอ่ะ นู่นไงกระเป๋า ทำไมจะเอาอะไรเหรอ
อ่า
สวัสดีหน่อยค่ะ
ใครอะ
สวัสดีหน่อย
สวัสดีค่ะใครเอ่ย
ค่ะ
ไม่มีใครหรอก
ไลฟ์สดเหรอ
เดี๋ยว
เขาอัดวิดีโออยู่
อุ้ยอะ
อันนี้แขกมายัง
แขกมาแล้ว
แล้วเธอยังไม่ได้ตั้งโต๊ะ
จะไปนิโก้จัดการ
เร็วเด้บอกจะได้เอาของไปตั้ง
เดี๋ยวอันจะไปหาอันนั้นก่อนอันอะไรนะเออ
นางกำลังปรึกษากันอยู่นะคะว่าจะ
ไม่ต้องไปหาแล้ว
ถ้วยน้ำ
ยังไง
อยู่นี่มันพอแล้ว
ไม่เอาเราจะเอาไว้ช็อตเราเอาช็อตมา
นี่มันไม่ได้น้อยนะเธอ นี่มันเยอะนะ
ทำไมอ่ะถ้วยน้ำจิ้มอะไรอีกอ่ะ
เขาบอกเขาไม่ถ้วยน้ำจิ้มโดยเฉพาะแล้วเขานี่จะมาทำช็อตเครื่องดื่ม
ไหนอ๋ออันนี้ชูชิค่ะ
จะให้ดูอะไร
ชูชิ เนี่ยค่ะนะ
ไม่ใช่เธอ นี่เขาเรียกยำสาหร่าย
อ้าวเหรอ เออ
เออ
อ๋อ อันนี้ยำสาหร่ายนะคะ
ค่ะ
เนี่ยหน้าตาคนยำก็แซ่บๆแบบเนี้ยค่ะ
แซ่บบ่แซ่บบ่แมนบ่แซ่บบ่หมาอ่ะ
<laughs> นี่อาเจใหญ่แห่งร้านชูชินะคะ
เนี่ย แบบนี้
นี่
พอกินได้ไหม
แบบนี้ค่ะ หน้าตาแบบนี้เลย
อ่ะแบบนี้แหละ สวยไม่สวยก็กินกินไปเถอะ
รวยไม่รวยก็ซื้อบ้านได้หนึ่งหลังเงินสดนะคะ
ฮะอุ้ยอย่าไปหลอกชาวบ้านเลยแค่ซื้อบ้านหมาเงินสดก็แหมทำเป็นเวอร์อ่ะ
เอาความจริงมาพูดนี่กลัวอะไรเนี่ย
ออกมาแล้วอ่ะมาดูใกล้ๆแล้วดูก็ดูใกล้ๆ
นี่ไงถ้วยน้ำจิ้ม
นี่เลย
เราก็พามาหมดอะแต่ว่ามันร้อนไปหน่อยก็เลยทำอะไรไม่ได้
ชูชิ
แต่มันก็มีอยู่ในนั้นอ่ะ
กลัวไม่ใช่เดี๋ยวมันแตกนะ
เจ้าภาพบอกว่า เดี๋ยวจะเปิดงานเป็นกรณีพิเศษ
แต่ก็มี
ทำไมรู้
อะไรคะ เปิดแชมเปญเหรอคะนั่นน่ะ
มันคล้ายๆกับเขาเรียกอะไรนะเบเล่อะแต่ว่ามันเป็น
เขาเรียกอะไรเอ่ย
เอาให้ชิมก่อนเผื่อไม่ชอบ
ไหนอะ
ทำไมต้องชิมด้วยดื่มเลยไม่ได้เหรอ
ชิมสิ เอาเลย เอาเลย เดี๋ยวไว้ทีหลัง
อร่อยเนาะหอม
อร่อยไหม
เดี๋ยวก่อนไอ้นั่นน่ะ
เบเล่เบลิส
หยุด
อะไรอ่ะ นึกออกยัง
ข้าวเหนียวมะม่วงอ่ะกะทิที่ผสมกับข้าวเหนียวมูนอ่ะแบบนั้นแหละแล้วก็เทวิสกี้ใส่ลงไป
อันนี้เขา
เข้าใจยัง
มันมาจากผลไม้ชนิดหนึ่งนะเซาท์แอฟริกา
แบบนั้นแหละ
และทีนี้พวก
อ๋อ
ลิงพวกอันเนี้ยมันจะไปเก็บผลไม้กินแล้วมันก็เมากันนะ มันเมากันเอาคุณนาย
เร็วดื่มจะ
นะคะ
ดื่ม
ได้ไปจัดงานไม่งั้นก็ตายอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย การเชียร์อ่ะเชียร์เชียร์
ลองดื่มสักหน่อยค่ะ
เชียส
เชียร์เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมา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 ชนใหม่ มาชนใหม่
อ่ะชนเขาให้ชนก่อนเอาแก้วมาชนนี่
มาชนใหม่ มาชนค่ะชน
เอาแก้วมาชน
เอาแก้วมาชน
เอาแก้วมาชน พูดไม่รู้เรื่อง อ่ะดื่ม
โอเคดื่ม
ไม่ใช่เงินวันเกิดเราหรอกนะแต่เราอะชอบเสือก
เอออะไรอีก มีอะไรอีก
ไปดูอีกทีเด้ อ่ะตัวหนับเจ้ามันต้องมีอันนี้เพิ่ม
มันอยู่ฝั่งทางโน้นหรือเปล่า หรือว่ามันมีแค่นั้น
มันต้องมีอย่างละหนึ่งสอง ก็ตรงนี้ ฉันสงสัยมากเลยเนี่ยว่าอันนี้นางจะให้คนกินยังไง
นางจะให้ตักราดมั้ง
แล้วบอกแล้วว่าให้ทำใส่แก้วแล้วก็ตั้งช้อนเสียบ ไม่ฟังเรา
ข้าวผัดกะเพราก็มีนะคะ
ฉบั
<laughs> แบบฉบับ
บ cocktail party
อร่อยไหมคะ คุณคะสนใจคนอื่นบ้างก็ได้นะคะ
อันนี้เอามาให้คนไทยกินนะ
เอาคนอื่นห้ามทานเหรอ
เอ
ต่างชาติกินไม่ให้มันกินใช่ไหม
มันเป็น
ตีมือเลยใช่ไหม
น้ำปลาหวานกินกับมะม่วง
เอาน้ำปลาหวานมาให้แต่ไม่ให้มีฝานมะม่วงว่ะ
ไม่ให้ปอกมะม่วง
ใครต้องการความเผ็ดเพิ่มนี่น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ
ผมไม่เอาแล้วแหละแค่นี้ก็ปากบานแล้ว
ไม่ยากหรอก
ปากบานแล้วเนี่ย
พาชมบรรยากาศงานปาร์ตี้กันพอหอมปากหอมคอนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับคนไทยในไซปรัสด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ